สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะมาทำตำตีนไก่นะคะ ใส่แตงนะคะ เพื่อนๆแบบแซ่บๆนะคะ มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยนะคะอันดับแรกก็มีตีนไก่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แบบเด้งๆเลยนะคะสวยๆนะคะ แล้วก็มีแตงนะคะเพื่อนๆ มะนาว ถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือเทศนะคะผักชีฝรั่งนะคะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะเพื่อนๆ กระเทียม น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะนาว พริกค่ะ แล้วก็กุ้งฝอยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็เห็นแล้วนะคะว่าตำตีนไก่ของพี่แอ๋วนะคะ ใส่อะไรบ้างนะคะ อย่างนั้นไม่รอช้าเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะไปดูวิธีทำพี่แอ๋วขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะอันดับแรกใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ พริกค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มะเขือเทศค่ะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะ กุ้งค่ะ มะนาวค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ตีนไก่จ้า น่าทานมากๆค่ะทุกคน คราวนี้ก็ใส่แตงเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ ตำตีนไก่นะคะ เด้งๆ ใส่แตงอร่อยๆนะคะเพื่อนๆดูนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปดูพี่แอ๋วจัดใส่จานเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะตำตีนไก่ใส่แตงนะคะ ก็วางอยู่บนโต๊ะพร้อมเสิร์ฟอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปทานตำตีนไก่ใส่แตงก่อนจ้า บ๊ายบาย